เศรษฐา ยัน ทักษิณ พักโทษ สิบแปด นี้ไม่ลงลึกเวลาได้พบหรือไม่ขอดูความเหมาะสม นายกบอกทักษิณปล่อยตัววันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ไม่ลงลึกรายละเอียดเรื่องเวลาเชื่อเป็นไปตามกฎหมายจะได้พบหรือไม่ต้องดูความเหมาะสมไม่คิดไกลถึงตั้งคณะทำงานแต่ไม่เขินที่จะขอคำปรึกษาเผยเจอบิ๊กตู่คุยกันเป็นชั่วโมงแนะนำมาหลายเรื่อง วันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครพนมสกลนครและอุดรธานีระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ถึงขั้นตอนการปล่อยตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนักโทษชายเด็ดขาดที่ได้รับการพักโทษว่าเข้าใจว่าจะมีการปล่อยตัวในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด เชื่อว่าทุกอย่างงอเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจส่วนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีการรายงานขั้นตอนอะไรที่เป็นพิเศษหรือไม่ก็เป็นไปตามที่พูด นี่ข่าวออกมาแล้วเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่าง ส่วนการปล่อยตัวจะเป็นในช่วงกลางคืนหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่ทราบเลยครับผมไม่ทราบแต่เป็นวันที่ สิบแปด ผมไม่ทราบไม่แน่ใจในข้อกฎหมายวันที่ สิบแปด คือวันที่ สิบแปด ไม่แน่ใจไม่ได้มีการคุยกันไม่ได้ลงรายละเอียดผมเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย เมื่อถามว่านายกจะมีโอกาสไปเจอกับนายทักษิณหรือไม่หลังได้รับการปล่อยตัวนายเศรษฐากล่าวว่าก็ต้องดูตามความเหมาะสม ส่วนที่ถามมาว่าจะไปขอคำแนะนำอะไรหรือไม่ตนเชื่อว่าในฐานะนายกตนให้เกียรติอดีตนายกทุกท่าน ถ้ามีโอกาสเจอกันตามงานหรือถ้ามีเรื่องหรือถ้ามีความจำเป็นที่นายกในอดีตมีความชำนาญในเรื่องนั้นเป็นพิเศษผมเชื่อว่าผมไม่เขินอายที่จะไปปรึกษาวันนั้นเจอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกก็คุยกันเป็นชั่วโมงมีหลายเรื่องที่ท่านให้คำแนะนำมานายเศรษฐา กล่าว ส่วนจะแค่ขอคำปรึกษาหรือตั้งเป็นคณะทำงานนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นผมยังไม่ทราบว่าท่านอยากทำแบบนั้นหรือเปล่าไปพูดก้าวล่วงแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้องผมเชื่อว่าท่านจากไปหลายปีแล้วก็คงมีเรื่องที่อยากจะทำท่านเองก็ไม่สบายอยู่ด้วยก็ต้องดูความเหมาะสม ข้อเลขเด็ดสองทะเบียนรถเบนซ์หรูรับทักษิณกลับบ้าน สรุปเลขเด็ดทักษิณกลับบ้านคอหวยไม่พลาดสองทะเบียนรถเบนซ์คันสีเทาอุ๊งอิ๊งนั่งตอนขามาและคันสีดำซึ่งเป็นคันที่รับคุณพ่อทักษิณกลับบ้าน เมื่อเวลา ห้านาฬิกาห้านาทีวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด ที่หน้าอาคารมหาภูมิพลราชานุสารณ์ แปดสิบแปด พรรษาโรงพยาบาลตำรวจผู้สื่อข่าวรายงานว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั่งโดยสารรถตู้เมอร์เซเดสเบนซ์สีบรอนซ์เทาหมายเลขทะเบียนขอจะเก้าร้อยเก้าสิบห้ากรุงเทพมหานครมารับบิดาเพื่อกลับบ้านพักจันทร์ส่องหล้าบ้านเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซอยจรัญสนิทวงศ์ หกสิบเก้า หลังได้รับการพักโทษ โดยอุ๊งอิ๊งแพทองธารเดินทางออกจากบ้านพักจันทร์ส่องหล้าในเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อเข้ามาถึงอาคารที่พักรักษาตัวของบิดารถยนต์ได้ลงไปจอดที่ชั้นใต้ดินของอาคารโดยทันที โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสถานที่ดังกล่าวไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนลงไปติดตามบันทึกภาพแม้แต่อย่างงอใด เวลา หกนาฬิกาเก้านาทีรถเบนซ์ตู้สีดำทะเบียนพดหนึ่งสี่หนึ่งสี่กรุงเทพมหานครโดยนายทักษิณชินวัตรและอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั่งออกมาจากชั้นใต้ดินของอาคารเฉลิมพระเกียรติโดยรถมุ่งหน้ากลับบ้านจันทร์ส่องหล้าทันทีต่อมาอุ๊งอิ๊งอัปเดตผ่าน ไอ จี Story ระบุคุณพ่อถึงบ้านจันทร์ส่องหล้าในเวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีเป็นที่เรียบร้อย